เพื่อนๆคะมาดูบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ แต่ว่า มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เป็น เป็นทุ่งนาแบบเป็นสวนผสมนะคะ มีทั้ง นี่มะละกอค่ะมะละกอด้วย ต้นมะละกอค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ปลูกเป็นแนวเลยค่ะ ก็จะมีกล้วยค่ะเพื่อนๆ มีต้นอ้อย มีมะพร้าว มีพริก มีลำไย มีมะเขือ มะเขือพวงด้วยนะคะ มีมะม่วงค่ะเพื่อนๆ มีเยอะเลย มี มีตะไคร้ด้วยค่ะ เนี่ยตะไคร้ตรงสระน้ำ ปลูกไว้ริมสระนะคะ มีหลายอย่างเลย มีหลายอย่าง นี่ คอปเปอร์กับป้า มีขาด้วยนะคะนั่น ไปดู เด็กน้อยชอบเลยค่ะ ก็ไม่ใช่ขา นี่ต้นอะไรคะพี่ ดอกกระเจียว นี่ดอกกระเจียวลูกนี่ นี่นี่ดอกกระเจียวเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่ดอกกระเจียว
เจ้าก็
นี่ เป็นแล้วนะพี่เนี่ยเด็ดไหม
มันเทามันหยาบแล้วดินะ
เอาแก่แล้วเหรอ
อืม
อ๋อ
กินซุปรูปมันไหม
โอ้สวยดอกสวยมากเลย
แม่ รังผึ้ง
ไหน พูดไปเรื่อยรังผึ้งที่ไหนล่ะดิน
นี่ยังไง
ไม่ใช่เป็นดินลูก
อย่าไปใกล้เลยหลังเพิ่น
ตัวอะไรอ่ะ
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูดอกกระเจียว
แม่
อู้สวยสวยสวย
แม่ครับไปยังน่ะ
ไปไหนครับ
ไปหา
ไปหาลุงเหรอ
ไปแม่
ใช่หาลุงเลย
ปลูกเป็นแนวเลยค่ะ ต้นกระเจียว
มงคุณจังไปแถวมันนิ่มบ่เกิดเบิด
เป็นดอกสองดอก อันนี้ดอกแก่แล้ว ดอกโน้นสวย อืม
บานเบิด
โอ้ต้นโน้นก็เป็นเยอะเลยต้นนั้น เดี๋ยวให้ดูอีกต้นสองต้นสามต้นนี่ก็เป็น เพียบเลยเนี่ย เป็น ดอกกระเจียวนะคะ ต้นกระเจียว กระเจียวหวานค่ะ ครับลูก อืม ต้นกระเจียว โอ้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดอกมันแก่แล้วนะคะ เลยไม่เก็บ ดอกแก่หมดแล้วค่ะ นี่ ดอกนี้สวยจัง ดอกนี้ก็สวย ปลูกหลายอย่างค่ะ